สวัสดีค่ะ เที่ยวดีกว่าตลอนกินกินกิน วันนี้เราจะพามาหาของกินอร่อยๆอีกแล้วนะคะ จะเป็นที่ไหนติดตามกันค่ะ
นี่ค่ะวิวระหว่างทางค่ะ จำได้กันหรือยังคะว่าที่ไหนเอ่ย วิวสวยมากเลยนะคะใต้สะพาน
นี่ค่ะ แค่ระหว่างทางไปก็ดูคึกคักแล้วนะ นี่ เจอป้ายแล้ว เลี้ยวเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรามาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ หลังจากที่เราพาไปดูตลาดที่เวียดนามกันมาแล้ว วันนี้เราพามาดูตลาดที่ไทยกันบ้างค่ะ อัปเดตตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง 2022 นะคะ จะยังคึกคักของกินเยอะแยะเหมือนเดิมไหม
จอดตรงนี้ เขายังไม่
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มาเช้าหน่อยก็ที่จอดรถยังไม่เต็มนะคะ สามารถเข้ามาจอดด้านในได้เลย
วันนี้เราจะพามา กินกันเต็มที่ค่ะ ในงบ 2 คน 300 บาท ดูซิจะได้อะไรบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ เริ่มภารกิจตามหาของกินกันค่ะ ที่เรามาตอนนี้คือ 10 โมงนะคะ ก็เริ่มสายแล้วแต่ก็ถือว่ายังคนยังไม่เยอะค่ะ เจอแล้วค่ะ ทาโกยากิ ของโปรดเราเลยค่ะ เจอที่ไหนต้องแวะ แต่ร้านป้านี่แนะนำเลยนะคะ ใครได้ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งต้องแวะอุดหนุนคุณป้านะคะ ทาโกยากิคุณป้านี่รสชาติสู้ที่โอซาก้าได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ราคาคุยนะคะ ต้องลองดูกันเลยค่ะ 30 บาทเท่านั้นค่ะ แต่รสชาติคือแบบสุดยอดค่ะ ไปค่ะ ร้านต่อไป โอ้ เจอวัดค่ะ แวะสักการะสักครู่นะคะ เป็นวัดบางน้ำผึ้งในค่ะ วัดสวยมากค่ะ ต่อกันร้านที่2นะคะ บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอม ร้านนี้ดีมากนะคะ แม่ค้าทำไม่หยุดมือเลย ดูสิคะ โอ้โห มะพร้าวเยอะมากเลยค่ะ 35 บาทนะคะ สำหรับตัวบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ เราเลือกรสใบเตยค่ะ โอ้หอมจังเลย รอค่ะรอ ที่ร้านเขาก็จะมีเป็นข้าวตูมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็ปลาดุกฟู ค่ะ ต่อไปเราเริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาเป็นของหนักท้องกันดีกว่า นี่ค่ะมีพวกโซนต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้ต่างๆก็มีค่ะ ทางเดินไปร้านของกินนะคะ อยู่ริมน้ำค่ะ จะมีหลายร้านเลยนะคะ ทุกโต๊ะสามารถเลือกนั่งได้เลย จะนั่งโต๊ะไหน แล้วก็สามารถสั่งทุกร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟให้เรานะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ 40 50 60 ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้โต๊ะแล้วค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่หมูกรอบนะคะ กับคั่วไก่ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ รสชาติเป็นยังไง เราไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ ร้านก็เลยไม่ใส่ผักอะไรให้เราเลย หน้าตาก็จะดูล้นๆหน่อย เดี๋ยวชิมดูค่ะ อร่อยค่ะ รสต้มยำ คือแบบหน้าตาจืดๆแต่รสชาติดีมากค่ะ โอ้ อร่อย 45 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้คั่วไก่ค่ะ ดั้งเดิมจริงๆเลยนะคะ มีปลาหมึกกรอบด้วยค่ะ รสชาติอันนี้ก็อร่อยอีกแล้วค่ะ 50 บาท นี่ค่ะชิมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมที่ซื้อมาสักครู่นี้นะคะ รสชาติยังไงบ้างเนาะ โอ้ อร่อยค่ะ อิ่มแล้วเราก็เดินกันต่อนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเหมือนกันนะคะ ราคาก็ถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ กล้วยไม้3ต้นร้อยนะคะ ถูกมากค่ะ นี่ค่ะโซนเด็กนะคะ 10 บาทค่ะ ขนมถังแตก ขนมเบื้อง เยอะแยะมากมายค่ะ ขนมของกินเยอะมากนะคะ ของกินของใช้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเลือกต่อไปนะคะ จะกินอะไรกันต่อดี ของแห้งของฝากก็มีนะคะ ของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดค่ะ กระเป๋าต่างๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 100 กว่าบาท ผ้าถุงเสื้อผ้า กระเป๋าสาน เจอแล้วค่ะ ร้านต่อมานะคะ ขนมปลาไทยากิ ทำใหม่ร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาไส้ฝอยทอง แต่พอเห็นปูอัดเขาให้เยอะดีจัง เราก็เลยเลือกเป็นไส้ปูอัดน้ำสลัดตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาช็อกโกแลตเลยที่เขาทำใหม่ๆ เป็นไทยากิสูตรของทางร้านนะคะ เป็นสูตรแป้งนุ่มค่ะ จะไม่ได้แป้งกรอบเหมือนตามที่เราเคยกินทั่วไปนะคะ แต่ที่เราไปกินที่เกาหลีเขาก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ ก็คนละรสชาติค่ะ ลองกินที่นี่ดูค่ะ 15 บาทค่ะ เราสั่ง 2 ตัวนะคะ เป็น 30 บาท ร้อนๆเลย มีหลายไส้นะคะ ชาเขียว ถั่วแดง งาดำ ช็อกโกแลต ฝอยทอง เยอะแยะไปหมดค่ะ ใครผ่านมาก็ลองมาอุดหนุนได้นะคะ นี่ค่ะ สังขยาใบเตยก็มีนะคะนะ ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อกันค่ะ งบเรายังเหลือนะคะ อุ้ยน่ากินอ่ะ หนมถ้วย หนมตาลทำใหม่ๆเลย หมูสะเต๊ะ กุ้งค่ะ กุ้งเผา ต่อกันค่ะ เจอแล้วค่ะ ร้านขนมลูกชุบ นี่ค่ะ 10 ลูก 20 20 ลูก 35 เอา 20 พอค่ะ เดี๋ยวอ้วน สีสันน่ากินมากเลยค่ะ มีพริก มีชมพู่ มีกล้วย มีส้ม มีหลายตัวเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ 20 บาท ต่ออีกแล้วนะคะ ป๊อปคอร์นค่ะ 25 บาทค่ะ เราเลือกรสชีสนะคะ เม็ดใหญ่ๆเลย แต่เขาจะเป็นแบบหวานนะคะ ไม่ได้เป็นแบบรสเค็มนะ ต่อกันค่ะ เจอแล้วค่ะ ของหวานของโปรดเรา ไอศครีม soft serve นะคะ เราเลือกเป็นตัวโคนธรรมดาค่ะ รสช็อกโกแลต 25 บาทนะคะ นี่ค่ะ โคนใหญ่ๆเลย โอ้ น่ากินน่ะ ได้แล้วค่ะ 25 บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ จะมีต้นไม้ ไม้ด่างก็มีนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้มีจอร์จบูโน่ด้วยนะคะ มีหลากหลายอยู่ค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ตอนนี้ไม้ด่างราคาไม่แรงแล้วค่ะ ใครอยากสะสมก็มาเก็บสะสมช่วงนี้นะคะ ราคากำลังดีเลยค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ ใครว่างก็แวะมาเที่ยวมาชมมาหาซื้อของหาของกินกันนะคะ สำหรับงบเราวันนี้ที่เหลือ 40 บาท เราซื้อกล้วยไม้กลับไปไหว้พระที่บ้านค่ะ ครบพอดีเลยค่ะ 300 บาท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ